นี่ครับเดี๋ยวเราจะสับมันก่อนนะครับ ครับผม โอเคครับสับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงนะครับโอเคครับ see you
กด Subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเข้าสู่ช่อง
ตุลเข้าครัว
ต้นเข้าครัว
วันนี้เมนูอะไรน้องตุล
วันนี้อาจจะมาทำเมนูลาบนกกระทา
ลาบนกกระทานะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะให้นกกระทามา2ตัวนะ ปลาสักนะ ปลาสัก ปลาสักให้ ไอ้นกมา2ตัว เราจะใช้พริกลาบนะน้องตุล
ใช่
ใครยังไม่รู้สูตรทำพริกลาบเหนือนะครับเข้าไปดู EP ย้อนหลังได้เลยนะนี่พริกลาบนะแล้วมีอะไรบ้างไอ้เครื่องปรุงง่ายๆนะครับง่ายๆเลย
มีไก่นกกระทา
มีนกกระทานะครับมีตะไคร้ หอมแดง
แต่ละแน่
สะระแหน่กับไอ้นั่นนะผักไผ่หอมดวน ถ้าคนเหนือบอกผักไผ่หอมดวน แล้วก็มีเนี่ยไอเราจะเพิ่มไปอีกหน่อยนึงคือเพิ่มข้าวคั่วให้มันหอม แล้วก็มีชูรสแค่นั้นนะ
รส
ครับผมขั้นตอนนะครับไอ้ นกนะนกกระทานะเราเอาไปต้มนะ
ต้ม
เดี๋ยวเราจะเอามาสับนะครับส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 ับแล้วก็เราจะใส่ สับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้แล้วก็เอาน้ำซุปไปใส่นิดหน่อยนะแต่ง แล้วเราก็ไอมาทำมาปรุงกันนะเดี๋ยวเราขอเวลาครับไปสับนกก่อนนะครับพร้อมยัง
เอาละค่ะ
พร้อมแล้ว let's go กันนะหวัง นี่แต่ก่อนปอเป็นละออนในไผ่รูมได้เรื่องของโอ้ยนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะสับมันก่อนนะครับ ครับผม โอเคครับสับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงนะครับโอเคครับ see you
สับไปเสร็จแล้วค่ะก็ใส่น้ำซุป
ครับผมเนี่ยฮะนะนกนะ สับเสร็จแล้วนะเราไม่ต้องสับละเอียดนะครับสับหยาบๆนะครับเวลาเราตักกินมันจะเคี้ยวกรุบๆนะ โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับ
หนูก็ใส่แหวกคูณ
ไอเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเผ็ดเอานี่ครับ1ช้อนแล้วก็
เนี่ยก็คูณ
ช้อนครึ่ง นิดหน่อย โอ้โห หอมไหมน้องตุนหอมนะเดี๋ยวน้องค่อยๆคนนี่ครับใส่ตะไคร้
ใส่หอมแดงด้วย
หอมแดงก่อน ครับผม ใส่หอมแดงครับผมเอาน้องตุนค่อยๆคน คนไปคนไป
ก็มันติดหัว
โอ้ย แล้วก็เราใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ ใส่ชูรสไปนิดหน่อย อุ้ย มันทำไมเริ่มแดงแล้วครับเริ่มแดงนะ ฮะ
สีแดง
นี่ครับ เอาโอเคใส่ข้าวคั่วเทเลยน้องตุล
อ้าวผู้สาจับ
เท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 เลยหมดเลย หมด โอเค นะครับ
น้ำตาลยังไม่ละลายดีดูรสอะไรไม่ละลาย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ก็คือนี่ครับเดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆครับน่าจะได้ที่แล้ว
คนที่มัน ละลาย แล้วนะคะก็จะใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ
ลืมออกไปครับเดี๋ยวเราใส่นั่นนะใส่เกลือไปนิดหน่อยครับนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าว่ามันเค็มถ้ามันจืดเราก็เติมน้ำปลาเอานะครับ ที่จะใส่เกลือใส่เกลือมันจะรสชาติมันจะดีกว่านะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราคนก่อน แป๊บเดียว นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ อะไรน้องตุล ผักนะ
สาระแหน่
สะระแหน่กับไอผักแพ้วนะ ผักไผ่หอมด่วนนะครับผักไผ่โป่งหมดตันแล้วครับ พี่น้อง ปีใหม่นะครับกินลาบครับ มีโจกมีลาบ นี่ไม่ได้กินแกงมนุนเดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
แกงขนุน ต้นปี
ต้นปี
ครับผม ขอบคุณป๋าศักดิ์นะครับ สำหรับนกไอ กระทา
เคยกินแต่ไข่
หอมไหมน้องนุ่น
หอมลาบ
หอมคือตอนนี้ไอ้กินหอมมากๆเลยนะครับนี่ครับเราจะพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมก่อน จัดว่าเด็ดครับสุดยอดเลยครับโอเคตักใส่จานเลย
โอ้เสร็จไวจังเลย
อร่อยนะอร่อยมากๆครับอร่อยเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเลย นี่ครับ นะ
เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเผ็ด นิดหน่อยน้องตุลชิมไหม
เผ็ดนิดหน่อย
ฮะ โอเค นี่ครับน้องตุลชิมไหม
ฮะ โอ้โห เผ็ด
นี่นะครับ โอเค นะเราพร้อมกินนะครับไอ้ลาบ
ลาบ
นกกระทานะลาบเหนือนะครับพริกลาบตัวเดียวนะครับใช้ได้หลายเมนูมากๆนะครับใครอยากได้สูตรนะเข้าไปดู
ลาบ
EP ย้อนหลังนะ
EP ย้อนหลัง
ครับผมทำสูตรทำพริกลาบคือแค่มีพริกลาบพอมีพริกลาบเราใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงเติมชูรส ก็ กินได้เลยใส่เกลือนิดหน่อย ครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะชิมนะ
อย่าลืมตะไคร้
นั่นแหละอันนี้คือวัตถุดิบนะขอบคุณป๋าศักดิ์นะครับให้นกเรามา3ตัวนะเรามาทำ2ตัวอีกตัวหนึ่งเมนูเดี๋ยวเราก็คิดนะ นี่ครับโอเค หอมมากๆนะคุณ
หอมพริกลาบ เสียงดังมาก
โอ้ย ล้ำกว่านี้เมียมแล้วครับ See you โอเคฝากผู้สนับสนุนหลักของเราหน่อย
คือน้ำผลไม้แปดคุณตั้มเอาน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมือง
กระบี่
ครับผมเรามีไอ้น้ำปั่นเรามีอะไรบ้างคุณตุล
มีน้ำโกโก้ส้ม
โกโก้ส้มชาเย็น องุ่นสโต
โอวัลติน
โอ <laughs> วัลตินบลูฮาวายน้ำโอ้ย
น้ำสตรอเบอรี่
สั่งมาเลยนะน้องตุลนะเรามีขายเหมานะครับ320แก้วขายเราขายในราคา
ว้าวว้าว 2,500 บาท
480แก้วเราขายในราคา
3,500 บาท
ครับผมสนใจทักนะครับไอสนใจทักมาเลยนะครับงานเลี้ยงนะครับวันเด็กวันอะไรนะเลี้ยง
วันปีใหม่แล้ว
อะไร ปีใหม่ปีนี้ไอโควิดนะจัดไม่ได้นะโอเคครับติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ 088751088
ห้า
โอเคครับเนี่ย
หก หกหก
<laughs> เมื่อกี้หมดนี่ครับเบอร์นี้นะครับผมถ้าไอ น้ำผลไม้ปั่นของเรามีบริการรถเร่ขายในเมืองกระบี่ด้วยนะถ้าใครสนใจนะ ยกมือทักกวักมาเรียกนะถ้ารถเร่ผ่านนะครับเราขายได้แพง10
ค่ะ
บาท20 บาทนะโอเค EP นี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้า See you.
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ